เมื่อกี้เคสนี้เกิดอะไรขึ้น
เด็กมีนอนทับสายค่ะเราสายก็เลยมีการพับหักงอนะคะออกซิเจนก็เลยได้ไม่เพียงพอค่ะน้องก็เลยจะต้องแต่งตัวเข้าไปอย่างรวดเร็วอะค่ะ
กรณีแบบนี้นี่ถือเป็นเด็กอายุน้อยที่สุดที่อยู่ในวอร์ด ICU
อ๋อใช่ค่ะแรกเกิดเลยค่ะ
กี่วันนะตอนนี้
ตอนนี้2 วันแล้วค่ะ
2 วันเองก็คือ
2 วัน
เคสคุณแม่เขาน่าจะ
คุณแม่ผลเป็นบวกค่ะก็ตอนนี้นอนอยู่ที่สูติกรรมสามัญห้องแยกค่ะ
แล้วเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าน้องเป็นด้วย
อ๋อน้องยังไม่รู้ค่ะ ครั้งแรกเนี่ยค่ะพอแรกเกิดมาครบ 24 ชั่วโมงจะตรวจสวอปครั้งหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปสวอปอีกที 48 ชั่วโมง
อ๋อถึงเราจะได้รู้ว่าน้องเนี่ยมีผลเป็น
ค่ะ อืม
positive หรือเปล่า
ใช่ใช่คือถึงแม้ครั้งแรกจะเป็น
แต่ตอนนี้คือ
negative แต่ก็ยังตรวจค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนื่องจากคุณแม่เขามีความเสี่ยง
เออ ตอนนี้ของน้องคุณแม่เป็นบวกเลยค่ะ
เราก็เลยจำเป็นต้องให้น้องเนี่ยมาอยู่ ICU ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยดูอีกทีว่าจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
วอร์ด ICU ปกติกับวอร์ดที่เป็น ICU โควิด
ค่ะ
การที่เห็นกว่าพอเราเกิดปัญหาขึ้น กว่าน้องพยาบาลจะเข้าไปได้เนี่ยมันมีขั้นตอนเยอะแยะมากเลย
ก็จะมีความยากในการรับนะคะผู้คนไข้ปกติเนี่ยเราจะเข้าถึงคนไข้ได้โดยตรงเลยนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยพอเข้าหอผู้ป่วยมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องเปลี่ยนชุดใส่ชุด PPE ขั้นต่ำเร็วอย่างสุดเนี่ยประมาณ10 นาทีขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละคนนะคะ แล้วก็พอแต่งตัวเสร็จนะคะเราก็จะเข้าห้องความที่ผู้ป่วยนะคะซึ่งเป็นห้องความดันลบนะคะซึ่งจะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะ
อ๋อ
หลังจากนั้นเนี่ยพอพยาบาลทำหัตถการทั้งหมดเสร็จทุกคนจะต้องออกทางด้านหลังห้องนะคะ
ก็จะมีประตูออก
มีประตูทางออกทางด้านหลังใช่ค่ะก็ จะปลอดภัยสำหรับตรงนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอออกไปแล้วก็จะเดินไปรอบๆแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดที่จุดเปลี่ยนอีกทีนึงนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนชุดอาบน้ำทุกคนจะต้องอาบน้ำทุกครั้งที่เข้าหลังจากเสร็จนะคะในการเข้าเนี่ยค่ะก็คือเราจะพยายาม
อืม
save เจ้าหน้าที่เราด้วยก็จะเข้าเป็นรอบจะมีรอบเช้ากับรอบบ่ายนะคะคนเข้ารอบเช้าแล้วสมมติเข้า10 โมงเนี่ยค่ะจะเสร็จก็ประมาณเที่ยงออกมาอาบน้ำกินข้าวแล้วก็อยู่คนรอบบ่ายก็จะเข้าบ่ายโมงหรือบ่ายสองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วนกลับไปเพราะฉะนั้นคนหนึ่งเนี่ยจะถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันจะต้องเข้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าประมาณ1ครั้ง
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีเนี่ยเหตุการณ์แบบเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็เป็นการเข้าเพิ่ม
ส่วนมากก็จะเป็นการ standby มากกว่าถ้าไม่มีเคสก็จะไม่ต้องแต่งตัวจะไม่ต้องเข้าไป
ค่ะถ้าไม่มีเคสก็ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวค่ะ
ตอนน้องแอดอยู่ ไอซียู ส่วนไหนมาก่อนนะ
ก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่วิกฤตโรคหัวใจมาค่ะ
แล้วพอมาอยู่ ของโควิดอย่างเงี้ยมันความแตกต่างกับงานที่เราเคยทำแบบเดิมกับปัจจุบันนี้มันต่างกันเยอะไหมฮะ
ต่างกันค่อนข้างมากเลยค่ะมีความแตกต่างกันทั้งเคสแบบลักษณะของคนไข้ที่มีความแตกต่างกันการเข้าถึงคนไข้แน่ๆแหละคนไข้โควิดเราไม่สามารถเข้าไปได้ทันทีเหมือนคนไข้อื่นๆการเข้าก็จะแตกต่างกันแล้วก็
อืม ครับ
คือเหมือนเรามาเรียนรู้ใหม่
ครับ
เริ่มใหม่หมดเลยอะค่ะกับการที่มาอยู่ที่นี่ก็เหมือนมานับหนึ่งไปด้วยกันทุกๆคนกับน้องๆทุกคนกับพี่ๆทุกคนที่นี่
กับเพื่อนๆ
ค่ะก็มาเรียนรู้ทุกๆอย่างใหม่เริ่มต้นใหม่
แล้วในแต่ละวันเนี่ยเราต้องรับมือกับอะไรบ้างฮะ
ด้วยกัน
ถ้าสถานการณ์ปกติแบบที่ทำงานทุกวันเนี้ย
อ๋อก็ในแต่ละวันก็จะได้ แรกเลยคือเราก็ต้องดูว่าเราได้รับมอบหมายในการดูแลคนไข้เคสไหน เป็นหลักแต่ว่าปกติที่นี่ก็คือเราจะมีการ conference ก็คือเหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรประชุมพยาบาลนะคะในตอนต้นเวรของทุกๆเวรอยู่แล้วว่าวันนี้เรามีคนไข้ชื่ออะไรคนไข้ เป็นโรคอะไร มีแผนการรักษายังไงในแต่ละวันก็จะมาดู ในส่วนจุดนี้ตอนเช้าที่เรามา conference นะคะ หนึ่งเลยที่แตกต่างคือเราต้องแต่งตัว แต่งตัวใส่ชุด full PPE ก็คือก่อนที่จะเข้าคนไข้อะค่ะ
ก่อนที่จะเข้าไปในห้อง
ใช่ก่อนที่จะเข้าไปในห้องในแต่ละครั้งก็จะต้องแต่งตัว เต็มแล้วก็เราต้องมีการวางแผนก่อนที่จะเข้าหาคนไข้ทุกครั้งเพราะว่าในแต่ละครั้งที่เราเข้าไปอะค่ะคือเราไม่สามารถเข้าไปได้อยู่ในนั้นได้ตลอดเพราะว่าชุดมันค่อนข้างร้อนข้างในมันก็จะแบบคือมันร้อนอะการทำงานมันก็จะยากกว่าคนไข้ทั่วไปเราก็ต้องเตรียมตัวว่าวันนี้เราจะต้อง
อื ม
เข้าไปรอบนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างยาคนไข้เราจะต้องให้อะไรบ้างค่ะ
ครับ
ต้องเตรียมให้ครบถ้วนทุกอย่างค่ะถ้าอาการคนไข้โดยทั่วไปถ้าเขาไม่ได้หนัก มากหรือเขาต้องการการพยาบาลมากเราก็ไม่ได้เข้าไปคอนแทคหรือว่าไปสัมผัสคนไข้นานแต่ว่าเราก็ต้องทำการพยาบาลให้ครบถ้วนตามหลักการพยาบาลทุกอย่างนะคะ
ครับ เป็นหน้าที่เราที่เราต้องคอย observe คอยถามเขาด้วยว่าเขารู้สึกยังไงอะไรด้วย
ใช่ ใช่ค่ะคือเพราะว่าคนไข้ โรคนี้อ่ะส่วนใหญ่เขามีความกังวลแหละแน่นอนหนึ่งเลยคือกังวลทั้งว่าที่บ้านเขาจะติดหรือเปล่าสองเลยเขาจะหายจากโรคนี้ไหม
อืม
สามเขาจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจเขาจะตายหรือเปล่า เขาจะมีความกังวลในจุดนี้มากๆแล้วก็คือคนไข้
แล้วแนทตอบเขายังไงอ่ะ
ก็ต้องคุยให้เขา รับฟังแล้วก็รับรู้ถึงความเป็นจริงของโลกนี้คือ เหมือนเหรียญนะคะมันมีสองด้านมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเราต้องพูด ให้เขาเข้าใจในจุดนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือต้องเป็นกำลังใจให้คนไข้มากกว่าแล้วก็สอบถามความต้องการของเขาว่าเขา
อืม
อยากทำอะไร แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้ถ้าคนไข้คือส่วนใหญ่อะคือคนไข้จะเหนื่อยไงคะถ้าเหนื่อยมากๆเราก็ไม่อยากให้คนไข้
ครับ
ต้อง แบบมีการ
กิจกรรมอะไร
กิจกรรมอะไรที่ทำให้คนไข้เหนื่อยมากอะค่ะ ก็จะ บอกคนไข้ว่าให้พักก่อน
ใน ส่วนของหอผู้ป่วยพิเศษเมืองทอง1นะคะก็ได้รับ มอบหมายให้ปรับบริบท ป
ครับ
รับจากห้องพิเศษ 15 ห้อง เรียกว่าเป็น isolation room หรือว่าห้องแยกนะคะก็จะมีทั้งหมด 5 ห้องที่เป็นเตียงคู่ ก็รวมเป็น 10 เตียง แล้วก็เป็นห้องเดี่ยวอีก 10 เตียง ก็รวมรับได้ 20 เตียงนะคะเกณฑ์การรับเนี่ยเราจะรับคนไข้เรียกว่า อาการน้อยถึงปานกลาง
โอเค
นะคะเคสสีเขียว ที่มีอาการ เนาะแอดมิดเข้ามาก็คืออยู่ห้องแยก นะคะโดยทีมคุณหมอโรคติดเชื้อก็จะประเมินอาการโดยการถ่ายภาพเอ็กซเรย์ปอด นะคะแล้วก็เจาะเลือดตรวจดูเบื้องต้นนะคะ กับ อีกกลุ่มหนึ่งคืออาการปานกลางอาจจะเริ่มมีอาการหนักมากขึ้น เรียกว่าอาจจะเริ่มมีอาการเหนื่อยหอบต้องได้รับออกซิเจนในปริมาณที่ไม่มากนะคะอาจมีการทำหัตถการเจาะเลือดให้ยาต่างๆนะคะแต่จะไม่ถึงกับอาการหนัก
ครับ
นะคะเป็นอาการที่ก่อนที่จะ เป็นเคสสีแดงก็คือหนักนะคะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยแสดงว่า ถ้ายังไม่จำเป็นต้องไปถึงขั้น ICU แค่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าอาการสามารถกลับมาปกติได้
ใช่ค่ะ
ก็จบแล้ว
ใช่ค่ะเบื้องต้นเลยก็คือตามเกณฑ์การดูแลคนไข้โควิดเนาะที่ต้องแอดมิดในสถานพยาบาลอย่างน้อย
ครับ
48 ชั่วโมงแรกนะคะถ้าไม่มีถ่ายภาพเอ็กซเรย์แล้วไม่มีปอดอักเสบติดเชื้อก็จะ สามารถย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามต่อได้
อ๋อ
นะคะ หรือกับอีก บางกรณีที่ค่อนข้างมีอาการ ปานกลางอย่างที่บอกก็อาจจะอยู่รักษาต่อเนื่องจนจำหน่ายกลับบ้านก็มี
อืม
นะคะ หรือถ้าเทิร์นเป็นเคสที่เหนื่อยหายใจเหนื่อยหนักขึ้นก็คงต้องย้ายเข้า
ครับ
หอผู้ป่วย ICU หอผู้ป่วยวิกฤตนะคะ
คราวนี้น้องๆหรือทีมงานพยาบาลเนี่ยการที่จะต้องเข้าถึงหรือการต้องใช้ชีวิตเนี่ย น่าจะต้องมีมาตรการอะไรเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเรื่องของการที่เขาต้องปรับตัวหรือว่าวิธีการที่เราจะเข้าหาผู้ป่วยหรือการเฝ้าระวังอะไรต่างๆที่นี่มีระบบอะไรบ้าง
ค่ะก็ หอผู้ป่วยเราเนี่ย ปีนี้คือเป็นรอบที่2 ที่ได้มีโอกาส
ครับ
ปิดรับดูแลผู้ป่วยโควิดนะคะก็ปรับเป็นบริบทรับเป็นผู้ป่วยโควิดตั้งแต่เดือนมกราคมนั้นเราก็ดูแลกันมายาวนานครึ่งปีแล้วนะคะเรียกได้ว่าตามเกณฑ์การดูแลผู้ป่วยโควิด อย่างเหมาะสมก็เป็นการดูแลผ่านกล้องวงจรปิดนะคะทุกห้องก็จะติดตั้งกล้องวงจรปิด นะคะเพื่อสังเกตอาการเนาะเพราะเราก็คงไม่สามารถเข้าไปดูแลคนไข้ใกล้ชิดเหมือนคนไข้ทั่วไปนะคะแล้วก็มีการติดต่อสื่อสารข้อมูลวัดไข้วัดออกซิเจนปลายนิ้วผ่านทางไลน์
อืม
นะคะเราก็จะมี โทรศัพท์มือถือไว้ติดต่อทางไลน์สื่อสารกับผู้ป่วยและญาติ
อืม
นะคะก็จะเป็นอะไรที่ช่วยเหลือในการทำงานของเรานะคะดูผ่านกล้องแล้วก็สื่อสารข้อมูลทางไลน์
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องมาตรการความปลอดภัยระหว่างบุคลากรด้วย
คุณ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ในส่วนของทีมแพทย์ ก็จะสื่อสารผ่านทางช่องทางไลน์กับผู้ป่วยได้ด้วย นะคะในการโทรติดตามสอบถามเยี่ยมอาการ วันละ2 ครั้งรอบเช้ากับรอบบ่าย นะคะภายใต้ทีมอาจารย์โรคติดเชื้อดูแลค่ะ
อืม
ตอนแรกๆคนที่บ้านก็กังวลมากแต่ก็พยายามคุยให้เขาเข้าใจว่าเรามาช่วยเหลือคนอื่น นะเขาก็เข้าใจค่ะ ก็บอกว่าก็ดีแล้วได้ไปช่วยเหลือคนอื่น
ถึงวันนี้นะต้องมาทำงานแบบที่มันมีความเสี่ยงเยอะๆตอนแรกก็คิดว่าน่าจะรู้สึกกังวล
ใช่
ตอนนี้เป็นยังไงฮะรู้สึก
ตอนนี้ก็รู้สึก ความกังวลอะถามว่ากังวลไหมก็ยังมีความกังวลเพราะว่าคือเราทำงานกับความเสี่ยงอะค่ะแต่ตอนนี้ทุกๆที่มันเสี่ยงหมดแล้วมันก็พอๆกัน <laughs> ในความรู้สึกหนูตอนนี้นะคะ
ครับ
ก็ความกังวลอะลดลงเยอะมากๆเห็นใจคนไข้มากกว่าเพราะเขา อย่างน้อยแต่ก็รู้สึกดีที่อย่างน้อยเขาได้รับการดูแล
คุณแม่ที่เขาตั้งครรภ์อย่างเงี้ยครับแล้วก็โดยเฉพาะช่วงโควิดแบบเนี้ยการดูแลมันมีความแตกต่างจากปกติยังไงฮะ
ค่ะ จากข้อมูลทางการแพทย์นะปัจจุบันพบว่าในสตรีตั้งครรภ์ถ้าติดโควิดเนี่ยโอกาสที่จะต้อง admit ICU หรือว่ามีปัญหา นิวโมเนียหรือที่เราเรียกกันว่าลงปอดจะสูงขึ้นกว่าปกติเนี่ยประมาณหลายเท่าเหมือนกันถ้าสมมติว่าเราท้องอยู่แล้วเราเป็นโควิดจะส่งผลอะไรกับลูกเราหรือเปล่า คลอดออกมาแล้วเราต้องทำการดูแลเลี้ยงน้องให้นมอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นก็จะมีการติดได้เพราะฉะนั้นจริงๆก็ถือว่าเป็นปัญหาเรื่องหนึ่งเหมือนกันสำหรับคุณแม่ที่ติดเชื้อโควิดในตอนนี้